นี่นะเป้นี่เนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่เปิ้ลน่ะเนี่ยพิธีกัน
ครับ
แต่ที่เราถือมาเนี่ยก็คือขันเจิญเราก็จะยองไว้ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ดอกไม้นี่นะ ถ้าเกิดว่ามันเหี่ยวแห้งเนี่ยเราก็เปลี่ยนให้เปิ้ลเหี่ย รวมถึงน้ำต่างในตัวถ้าป้อเจ้าเปิ้ลใจแล้วอ่ะเราก็เปลี่ยนให้เปิ้ล แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นขันมาก ก็พยายามดูว่าเอ้ยมันจัดเรียบร้อยก็อ่า ถ้ามันแบบเรียบร้อยเราก็จัดให้เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน น้ำต่างในเนี่ยเราก็จะพยายามเปลี่ยน เพราะว่าโบราณมันเชื่อว่าถ้าน้ำมันเหือดแห้งอ่ะมันก็จะเหมือนชีวิตเราที่เหือดแห้งตามไป ประมาณนี้
ครับ
แล้วก็อันเนี้ยสำคัญมากเลยฮ้องว่าขันครู เฮาเนี่ยพยายามแบบอย่าไปยุ่งกับเปิ้ลก็ไม่ต้องมีใครแบบไปแตะไปอย่างไปโดนเนี่ยประมาณเนี้ย
ไอ้คำ
หึ
ผมถามหน่อยเหรอ
ว่า
ถ้าอย่างอี้เนี่ยลุงแก้วพวกก็ต้องอยู่ที่เจ้าหย่ำลงแบบสักวางเลยเนี่ย
ก็จนกว่าเปิ้นจะหายแล้วก็แข็งแรงดีนะกะ
ซอ เงินบริจาคหน้าขนาดนี้เนี่ย โหใจเจ้าป่อห้าแก้วป่องฟ้า มีคนศรัทธาหน้าขนาดนี้เลยครับ หอใหญ่ที่สุดเลยครับ
ก็ที่มึงหันเนี่ย ก็มาจากความศรัทธาของชาวบ้านตรงนั้นน่ะ
อืม แล้วถ้าอย่างอี้เนี่ยถ้าลุงแก้วเพิ่งมาอยู่แล้วอ่ะไผ่ไหมเนี่ยแตนอ่ะ
ผีเจ้านายมันก็เซาะมาขี่ใหม่นะกะ
ม้าขี่ อย่างใดอะครับ
ส่วนใหญ่ก็ต้องกอยว่าเจ้าป้ออาฮักแก้วปองฟ้าเปิ้นจะเลือกม้าขี่คนใดนะกะ
อ๋อ
อืม เจ้าบ้านอ่ะ เปิ้นศรัทธาในเจ้าป้ออาฮักแก้วปองฟ้า เขาพอแล้วว่าไผจะมาเป็นม้า ถ้าอั้นอ่ะถ้าไผเป็นม้าความศรัทธาของเจ้าป้ออาฮักแก้วปองฟ้าก็ยังคงมีสืบไป